พี่น้องครับผมเชื่อนะครับว่า ความเชื่อนี้ยิ่งใหญ่มาก เนี่ยผมด้วยความเชื่อนะครับ ทุกงานที่ออกมาดีหมดแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้รับเกียรติ ได้รับการยกชูเพราะพระเจ้าจะยกชูเราให้สูงขึ้นทางเดียว นะไม่ว่าจะยังไงเราก็ได้รับเกียรติตลอดเวลา ในมัทธิวบทที่17ข้อ20บอกว่าพระเยซูตอบเขาว่าเพราะเหตุพวกท่านมีความเชื่อน้อยถ้าเรามีความเชื่อน้อยนะ ด้วยเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเลื่อนจากที่นี่ไปที่นั่น มันก็เลื่อนสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้ จะไม่มีเลย โอ้พระวจนะตอนนี้นะครับในมัทธิวนี่ ยิ่งใหญ่มาก เวลาผมอ่านพระวจนะในบทนี้นะ บทที่17เนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกความเชื่อเรามากขึ้น แต่ถ้าเราเชื่อน้อยเราก็ได้แค่ ตามความเชื่อน้อยของเรา แต่ถ้าเราเชื่อแบบสุดใจเชื่อแบบไม่มีข้อสงสัยเชื่อแบบเด็กๆเราก็ได้รับพระพรแบบเด็กๆเพราะ เราไม่มีข้อสงสัยเลย แต่เป็นพระพร จาก สิ่งที่เราทูลขอแล้วได้แบบผู้ใหญ่ เราเชื่อแบบเด็กๆแต่เราได้แบบผู้ใหญ่ ขอบคุณพระเจ้า นี่แหละคือความอัศจรรย์ เด็กมีความบริสุทธิ์พอเราบอกอะไรไปเขาก็เชื่อเรา แต่พระเจ้าก็ให้เราเชื่อแบบเด็กๆนี่แหละแต่พระพรจะมาแบบผู้ใหญ่ โดยความเชื่อถ้าเราขอสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น ในพระวจนะบอกไว้ชัดอยู่แล้ว นะเราต้องอธิษฐาน อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอชีวิตเราก็มีพระพร เราก็ได้รับแต่ทุกสิ่งที่ดีที่มาจากพระเจ้า การที่เราจะเห็นอัศจรรย์จากพระเจ้าจึงไม่ยากเลยสำหรับผู้ที่มีความเชื่อมาก แต่ถ้าผู้ที่มีความเชื่อน้อยก็ได้ตามความเชื่อ เช่นนั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนเราต้องมีความเชื่อมาก เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าจะเป็นจริงและเป็นไปได้ แม้ว่าสิ่งนั้นยังเป็นไปไม่ได้แต่เราก็เชื่อว่าสิ่งนั้นจะเป็นไปได้